สวัสดีค่ะ มาพบบ้านสวนน้องหลันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราได้เอาว่านหางจระเข้มา เพื่อจะทำการทาหน้านะคะ นี่คือการวิธีนะคะ คือน้องได้หั่นออกมาแล้ว หั่นออกมาเป็นท่อนชิ้นขนาดนี้ แล้วก็ได้ทำการล้างค่ะ เรียบร้อย ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ปอกเปียก แล้วก็มาล้างทำความสะอาดใสมาก สรรพคุณรักษาสิวได้นะคะ ทำให้หน้าใส สรรพคุณหลายอย่างค่ะ แล้วก็น้องก็จะเอาไปปั่นนะคะ เพื่อจะเอามาไว้พอกหน้านะคะ นี่ก็คือ นี้ปั่นเสร็จแล้ว น้ำก็จะเป็นใสๆ อย่างนี้นะคะ นี่คือน้ำนะคะ ก็หาผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้นะคะ มาใส่ นี่น้องเอาใส่ไว้ในกระปุกนะคะ แช่ไว้ในตู้เย็น ไว้พอกหน้าทาหน้าได้นะคะ บอกวิธีนะคะ รักษาสิวหน้าตึงหน้าเด็กค่ะ